สวัสดีครับพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็มาเจอกับผมกันกับบรรยากาศช่วงเย็นๆเหมือนเคยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของเกล็ดอยู่ดีนะครับ ก็ จะบอกว่าเราก็ผ่านมาหลายๆเกล็ดกันละ แต่ละเกล็ดก็คุณสมบัติก็เหมือนๆกันครับก็คือ อ่าตีหัก ตีชัก ตีแม่น ตีเจ็บ ตีไก่แพ้ง่าย ก็ลักษณะเหมือนกัน แต่มันจะเกิดกันคนละตำแหน่งแค่เท่านั้น เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งว่ามันคืออะไรกัน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของอ่าเหน็บใน ผมเรียกว่าเหน็บในนะ หรือว่าอ่าเกล็ดนิ้วชี้แตกแล้วกัน ก็มันก็เหมือนกับเหน็บนอกเนี่ยแหละ ก็ต่างกันแค่คนละนิ้ว คุณสมบัติก็เหมือนเหมือนกัน คือทำให้ไก่ตีหักดีตีเจ็บ ตีแพ้ง่ายประมาณนี้ เหน็บในก็เหมือนกัน ถ้า นิ้วชี้ ของไก่นะถ้าแตกตรงกลางข้อขึ้นไปข้างบนถือว่าดี แต่ข้างล่างขึ้นมาถือว่าดีไม่เท่า เพราะมันอยู่ปลายปลายนิ้วแล้ว แต่จะบอกว่าขอแค่มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ต้องพูดแบบนี้เนาะศาสตร์ที่ผมเรียนมาก็จะประมาณนี้ คือขอแค่มีก็พอ จะมีกี่อันก็ได้ แต่ยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับ ก็ วันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังประมาณนี้วิธีการดูนะว่าอันนี้เรียกว่าบางที่อาจจะไม่ได้เรียกแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ซุ้มผมจะเรียกแบบนี้แล้วกัน แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่เรียกเหน็บนอกเหน็บในหรอกผมจะเรียกว่านิ้วชี้แตกนิ้ว นิ้วกลางแตก นิ้วนางแตก นิ้วก้อยแตกประมาณนี้อย่างเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อี พี ถัดๆไปก็จะพาไปดู ในส่วนอื่นๆบ้างว่าจะเป็นยังไงกัน ครับผมไปดูกันครับ